บนเวทีครับคู่ที่3ยกที่3กางเกงสีแดงทองพูนน้ำเงินกฤษณชัย อาวุธหนักแรงเร็วขึ้นแล้วไปขวาคืนครับ มวยเข่ากฤษณชัยโต้ขวาไปก่อน กระชับพื้นที่แล้วกฤษณชัย ดูใจอย่างเชิงมา2ยก ยกนี้ทีมงาน โดยเฉพาะยอดธนูดาวแปดริ้วสั่งลุยแล้วครับมวยเข่าต้องเดินจับตีครับมีอาวุธนำฮุกซ้ายตัดลำตัว เตะมาครับทองพูน โอ้โหเดี๋ยวแล้วครับสนุกเลยยกนี้ หนักหนักแรงๆครับฮุกซ้ายตัดลำตัวอีกดอกหนึ่งครับ โอ้เอาคืนฮะ ทองพูนบอกแรกหมัดนี้ชอบเลย
ถีบซ้ายนำไปก่อนนะครับกฤษณชัยครับเปิดเกมบุกแล้วครับ บุกเต็มรูปแบบครับ เตะขวาครับอุ้ยเขาเต็มชายโครงครับทองพูนพยายามบวกหมัดขวาครับ โอ้หนักแรงทั้งคู่ครับตีซ้ายกรรมการประภัยประเทศครับแยกออกมาครับ
ดูครับ ขวามา นี่ฮะฮุกซ้ายตัดลำตัวแล้วถึงตัวอีกวงใน ทองพูนล็อกใต้ปีกล็อกใต้ปีกแต่ว่ากฤษณชัยเอี้ยวตัวออกข้างหมุนได้เหลี่ยมหาช่องที่จะตีเข่าครับใหม่ก็ยัง
PPTV HD ช่อง 36 เตะขวามาครับทองพูนครับพยายามจะต่อยครับต่อยซ้ายลำตัวครับซ้ายลำตัวขึ้นมาแล้ว ทุบซ้ายแล้วก็ขวาครับเต็มกกหู
ไม่กลัวครับกฤษณชัยพยักหน้าให้แล้วก็เดินเนี่ยปิดป้องกันแต่ว่า 1-2 เติมด้วยแข้งครับโอ้ ขออภัยครับบางทีไม่ได้เจตนาเตะเข้ากล่องดวงใจหรือเกินเลยอะไรตัวนี้มาน้ำใจนักกีฬาดีทั้งคู่ครับ เข้าไปใหม่ครับเตะขวาแล้วจับตีวงในของกฤษณชัยน้ำเงิน
ตีซ้ายครับทองพูนครับ เอาละครับคล้องได้ครับตีเข่าขวาครับกฤษณชัยครับ กรรมการในเหลือไปเห็นนะครับว่าจังหวะตายครับต่อยขวาลำตัวครับ เตะซ้ายโอ้ลูกนี้เตะยัดสวยครับทองพูนครับเตะขวาคืนครับตามด้วยหมัด
ลงทุนแล้วครับ กฤษณชัยโอ้ซ้าย หมดยกพอดีครับ
รองคู่เอกครับ
ชมกันต่อครับทองพูนกางเกงสีแดงน้ำเงินกฤษณชัย มหาสารคามครับกางเกงสีแดง น้ำเงินนี่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ครับแต่ว่าไปซ้อมอยู่อุดรครับสิริรักษ์โอ้ยบัดขวาน้ำกระจายเลยครับ เอาละครับเกมเร่ง เกมเร็ว วงในนี่ยังกินกันไม่ได้กินกันไม่ลงครับจังหวะแรกเท่านั้นฮะที่จะ
แปดริ้วครับ ดักศอกขวาเอาไว้ครับ ทองพูนแล้วก็อุ้มครับไล่ขา ต่างคนต่างไล่ขานะครับ
เข้าใกล้มานี่แกสาดก่อนแล้วครับโอ้ยปักศอกเข้าไปกฤษณชัยไล่แขนแล้วตี อุ้มใต้ปีกอีกแล้วดันติดเชือกไว้ครับ เป็นการเผาเวลาวงในของกฤษณชัยทำให้ตีได้กรรมการแยกครับ
ใช่ครับโดนซ้ายหน้าของทองพูนครับโอ้พยายามจะต่อยลำตัวครับกฤษณชัยครับ ต่อยล่างแล้วขึ้นบนครับแข้งขวาไม่ถึงครับ ดักซ้ายหน้าครับทองพูน
แล้วครับ ฟันไม่ถึง ค้ำครับกฤษณชัยค้ำแต่ว่าข้างบนค้ำแต่ข้างล่างทางด้านทองพูนก็ขวางเอาไว้ โอ้ดูบาดแผลของทางด้านกฤษณชัยแล้วครับหางคิ้วด้านซ้าย แต่สนามมีงานทำแล้วครับดูฮะวินิจฉัยบาดแผลก่อนนะครับว่าไปต่อได้หรือไม่คุณป๋อง
ครับเพราะว่า กรรมการจะพิจารณาเบื้องต้นนะครับว่าแผลนี่แหมอยู่ในจุดที่อันตรายหรือเปล่าครับเพราะว่ามันไม่ได้อยู่เหนือคิ้วนะครับมันอยู่ ตรงเปลือกตาครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยครับ อยู่ตรงระหว่างคิ้วพอดีครับ ว่าอย่างไรครับกรรมการครับ
แพทย์บอกแค่พยักหน้า
ชกต่อได้ครับ
พยักหน้านี่คือชกได้ครับ หมดยกที่4พอดีครับ
ยกสุดท้ายครับ
ครับยก4ได้แผลแล้วกฤษณชัย ต้องลงทุนต่อครับ ลงทุนแล้วได้ของที่ระลึกครับหางคิ้วด้านซ้ายฮะโดยลูกศอกของทองพูน ไล่เข้าไปครับ ตอนไม่จนครับไล่ไม่จนเหมือนกันนะทองพูนนี่ขาไม่ตายครับ เอาผิดจังหวะก็จะสวนกลับครับทั้งหมัดและแข้งฮะถึงตัว ฉากออกมา
ไม่รู้จะเจาะยังไงเหมือนกันนะครับนี่ครับชกไปก็อึดอัดไปนะครับ งัดศอกเตะซ้ายครับกฤษณชัยครับ จิ้มซ้ายจิ้มซ้ายครับแหมแล้วตามด้วยหมัดขวาครับโชว์ skill การออกหมัดเลยครับทองพูนนี่แตกแล้วบ้างนะครับทางด้านของทองพูนครับ อย่างน้อยก็ได้ฝากอะไรเอาไว้ครับเนี่ยครับฝากรอยแผลเอาไว้ครับ เผื่อคิดถึงกันครับ
ครับ นี่ฮะพยายามหวดขวาเข้าไปกฤษณชัย ยกสุดท้ายครับ เป็นยกที่ จบยกนี้แล้วไม่มีแก้ตัวแล้วครับ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วครับ แพ้ชนะไม่รู้ครับ เพื่อให้ได้ใจพี่น้องที่เปิดช่อง PPTV 36 HD ท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชรครับทุกวันเสาร์ 16:10 น.ถึงเวลา 18 นาฬิกาครับ นี่คือนัดแรกนัดปฐมฤกษ์กับสนามมวยส.สละชีพครับ ที่ย้ายมาที่นี่ครับ
กรรมการประภัยนะครับแยกมาครับ
สุดท้ายอย่างนี้ครับนี่แต่นวมก็เอาอีกหน่อยโอ้โหนี่ครับ แต่นวมอีกจบพอดีครับ ตามใจนักกีฬารุ่นพี่ทองพูน 25 ปีกฤษณชัย 22 ปีครับ มหาสารคามกับกาฬสินธุ์ แพ้ชนะทำหน้าที่บนเวทีให้เต็มที่ให้ดีที่สุดนะครับ
ครับ
ข้างล่างก็เป็นเพื่อนร่วมอาชีพด้วยกัน
กรรมการประภัยประเทศครับรวบรวมคะแนนครับชูมือไปที่ทองพูน สจ.เล็กเมืองนนท์ครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนกฤษณชัยรองสมัครอบจ.อุดรครับยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้นะครับพักก่อนครับเดี๋ยวมาดูคู่เอกของรายการครับ